จู
อ้าวแม่ แม่มาเมียหรือเปล่าคะ
ม่อนอยู่ไหน
อ๋อ พี่ม่อนไปส่งอาหารค่ะ ยังไม่กลับเลย เดี๋ยวแม่นั่งรอก่อนนะคะ หนูเอาน้ำมาให้
ไม่ต้อง ฉันไม่กิน ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ ที่ฉันมาวันนี้ ฉันจะมาพูดเรื่องเงิน
แม่ แต่ค่าใช้จ่ายเดือนนี้หนูโอนให้แม่แล้วไม่ใช่หรอคะ
5,000 เงินแค่ 5,000 ฉันไม่เสียเวลานั่งรถมาถึงที่นี่หรอก
แล้วแม่ต้องการเท่าไหร่คะ
500,000
500,000 เงินเยอะขนาดนั้นแม่จะเอาไปทำอะไรคะ
ฮัลโหลจ้าลูก
ฮัลโหลครับแม่
ที่บ้านซีอะยอมให้ผมแต่งงานกับซีแล้วนะครับ
จริงเหรอลูก
อืม แต่ว่าแม่เขาอ่ะ
แม่เขามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือผมต้องซื้อรถก่อนหนึ่งคัน
ได้เลยลูกเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวแม่จะจัดการให้
ครับ
ทางบ้านแฟนบอสน้องชายแก เขาไม่ให้น้องชายแกแต่งงานกับเขา เพราะว่าน้องชายแกไม่มีรถ ฉันก็เลยจะเอาเงินนี้ไปซื้อรถให้น้องชายแก
แต่แม่ ครั้งก่อนบอสไม่ยอมมาอยู่กับพวกเรา บอกว่าจะซื้อบ้านใหม่ แม่ก็ให้พวกหนูช่วยออก500,000แล้วตอนนี้น้องจะซื้อรถ แม่ก็จะให้พวกเราออกอีก500,000เงินเยอะขนาดนั้นหนูไม่มีหรอกนะคะ
แกอย่ามาตอแหลว่าไม่มีเงินเลยนะ ถ้าฉันไม่ได้เงิน ฉันไม่กลับ
แม่ พี่ม่อนต้องออกไปทำงานทุกวัน แถมหลังเลิกงาน ก็ต้องไปส่งอาหารอีก เหนื่อยจะเป็นจะตาย รายได้แต่ละเดือนไม่ถึง 20,000 ช่วยเขาแบ่งเบาภาระก็ไม่ได้ ไหนจะค่าเทอมลูกที่ต้องจ่าย แล้วบ้านหลังนี้ก็ยังผ่อนไม่หมด ถ้าเอาเงินให้น้องไป แล้วพี่ม่อนจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านคะ
ฉันไม่สนว่าพวกแกจะมีเงินหรือไม่มี ถ้าไม่มีก็ไปยืมที่อื่นมาให้ฉัน ถ้าพวกแกไม่ช่วยแล้วใครจะมาช่วยน้องแก
พวกเราเป็นพี่ ช่วยน้องมันไม่ผิดหรอกค่ะ เมื่อก่อน ตอนที่น้องยังเรียนอยู่ ทั้งค่าเทอม ค่าใช้จ่าย พวกเราเต็มใจที่จะรับผิดชอบ แต่ตอนนี้ น้องก็เรียนจบมหาลัยแล้ว ควรหางานทำได้แล้ว หนูรู้นะคะ ว่าแม่ รักพี่บอสมากกว่าพี่ม่อน แต่พี่ม่อนก็เป็นลูกชายของแม่นะคะ ทำไมแม่ไม่เห็นใจเขาบ้างอะ ว่าเขาทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อบ้านหลังนี้ จนไม่สนว่าตัวเองจะเป็นตายร้ายดียังไงอะ ค่าใช้จ่ายของแม่ ค่าใช้จ่ายในบ้าน ก็เป็นเงินที่พี่ม่อนหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้น
คือ แม่
แม่ไม่สงสารเขา แต่หนูสงสารเขา พี่ม่อนเป็นสามีหนูนะคะ แม่รู้ไหมคะ ว่าหนูสงสารเขา พี่ม่อนกับบอสก็เป็นลูกแท้ๆของแม่เหมือนกัน แต่แม่จะให้คนนึงเป็นลูกรัก คนนึงเป็นลูกนอกคอกแบบนี้ไม่ได้นะคะ บางครั้งบางเรื่อง ที่พวกเราไม่พูด ไม่ได้แปลว่าพวกหนูไม่รู้สึก การที่พ่อแม่ลำเอียง มันทำให้คนเป็นลูก ต้องทนทุกข์ทรมาน มีหลายครอบครัว ที่พี่น้องเขาทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน ก็เกิดจากพ่อแม่ให้ความรักลูกไม่เท่ากัน
จู พอได้แล้ว แม่รู้แล้วว่าแม่ผิด แม่รู้แล้วว่าต่อไปแม่ต้องทำยังไง
แม่ครับ